และการสัมผัสบรรยากาศเกาหลีแบบสุดๆ อย่างแรกก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นก็พร้อมที่จะเปลี่ยนองค์ทรงเครื่องในชุดฮันบกครับ ชุดประจำชาติของเกาหลีนั่นเองครับ
ชุดฮันบกของคนเกาหลีเนี่ยมีสีสันที่สดใสมากๆเลยนะครับ ทั้งสีชมพู สีเหลือง สีน้ำเงิน สีเขียว พอใส่ขึ้นมาก็เรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยดูสดใสอ่อนวัยกันเลยทีเดียวครับ แต่ละท่านเนี่ยก็ได้ทำการเลือกชุด ทั้งเลือกสี เลือกไซส์ ในที่สุดทุกคนก็ได้ชุดที่ต้องการครับ และหนึ่งสิ่งที่ห้ามลืมเลย นั่นก็คือเครื่องทรงที่เอามาใส่บนหัว หรือหมวกนั่นเองแหละครับ พอใส่ขึ้นมาหลายท่านเนี่ยดูเป็นสาวเกาหลี แทบจะจำกันไม่ได้เลยทีเดียวละครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งกิจกรรมเวลาเรามาเที่ยวที่เกาหลีนั่นก็คือ การได้มาแต่งชุดฮัมบกนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่เขาจัดเตรียมไว้ให้พวกเราอยากจะใส่ชุดอะไร จะเป็นฮ่องเต้ จะเป็นเสนาบดี หรือจะเป็นคนที่อยู่ในวังจัดได้หมดเลยแล้วแต่เรานะ มีให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ นี่นะครับโอ้เรียกว่าทุกคนก็มีความสุขกับการแต่งตัวนะครับ นี่ครับคือสีสันอย่างหนึ่งครับของการท่องเที่ยวที่ประเทศเกาหลีนะครับท่านผู้ชมถ้าหากว่ามาเกาหลีนะอย่าลืมต้องมาแต่งชุดฮัมบุกเนี่ยนะแล้วก็ถ่ายรูปกันสวยๆเดี๋ยวดูความสนุกสนานความสุขของเราในทริปนี้กับกินเที่ยวอะราวด์เดอะเวิลด์และซุปเปอร์ลิสครับ
และพอแต่งตัวกันเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ละท่านเนี่ยก็ออกมา action ถ่ายรูปกันใหญ่เลยครับ ต้องบอกได้ว่าหลั่นล้าสุดๆเลยครับสำหรับคุณผู้ชายครับ นอกจากจะมีชุดแล้วเนี่ยก็ยังมีหมวกอีกครับ และที่นี่เนี่ยเขาก็ยังมีดาบให้ด้วยนะครับ แต่ต้องบอกว่าเป็นของปลอมนะครับ เพราะว่าเอาไว้ใช้ action ให้เหมือนเป็นนักสู้สมัยก่อนครับ พวกเราเนี่ยก็เลยต้องไม่พลาดหยิบมา action แน่นอนครับ และสำหรับคนที่มาเป็นคู่นะครับ ก็ยังมีการถ่ายรูปแบบหวานแหววกันด้วยครับ ดูอย่างคู่แม่ลูก action กันน่ารักแบบนี้แหละครับ
น้องน้อง น้องนี่ใส่ชุดอะไรครับเนี่ย
อ๋อพอดีเพิ่งรู้ครับเมื่อคืนครับผม
เพิ่งค้นหาตัวเองเจอเมื่อคืน
ใช่ครับ
โอ้โห นี่มันชุดผู้หญิง
เอาเหรอครับ
ครับผม
เนี่ยแหละชุดผมเลยแหละ
แล้วเมื่อคืนนี้ใครทำให้คุณค้นพบตัวเองครับ
นี่ครับพี่คนนี้เลยฮะ
ทักทายกล้องหน่อยทักทาย ตกลงเป็นแฟนกันนะ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วนี่มีคนนึงครับ
อันนี้พ่อตาฮะ
อันนี้พ่อสามี
ครับพ่อสามีฮะ
โอ้
คนไทย
อ๋อนี่คุณหลินนี่บอกเป็นอะไร
เป็นคนใช้เสี่ยวเออเสี่ยวเออ
ไม่เป็นกิ๊กกับฮ่องเต้ ไอ้ยา เป็นยังไงบ้างครับมุกแต่งชุดผิดแหมเรียกเสียงฮาได้กระจายเลยทีเดียวละครับ สนุกสนานมากๆครับกับการได้ใส่ชุดฮันบกนะครับชุดประจำชาติของคนเกาหลีแต่พอเวลาได้ใส่จริงๆเนี่ยใส่ไม่ยากเหมือนชุดไทยแบบบ้านเรานะครับและพอใส่ขึ้นมาแต่งตัวขึ้นมาเนี่ยบรรยากาศแหมมันได้บรรยากาศเกาหลีมากๆฟินกันสุดๆเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญแต่ละท่านได้รูปกันไปไม่น้อยเลยทีเดียวรวมถึงตัวเฮียซงเอง แต่ถ้าจัดเต็มกันขนาดนี้ก็ต้องขอเก็บภาพรูปหมู่เก็บไว้เป็นที่ระลึกกันสักหน่อยละครับ สนุกสนานจริงๆเลยครับนี่ครับกับทริปพิเศษครับกับกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์
ครับ
Family Trip ที่เกาหลีเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องช้อปปิ้งยังไม่จบแค่นี้ยังมีอีกมากมายครับผม
ใช่ครับยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับในสัปดาห์หน้าว่าเราสองคนพ่อลูกเนี่ยจะพาแฟนๆรายการไปเที่ยวที่ไหนกันต่อในเกาหลีครับ
และช่วงนี้ครับพบกับอีกหนึ่งช่วงของเรากับช่วง Baby Guide หนูพาเที่ยววันนี้น้องเอมิน้องสาวเฮียนิกจะพาเราไปเที่ยวไหนครับ
ก็บอกก่อนเลยนะครับว่านำเที่ยวโดยน้องเอมี่น้องสาวนิกเองนะครับแล้วก็น้องมะเหมี่ยวอีกหนึ่งท่านนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่าว่าน้องเอมี่เนี่ยจะพาพวกเราไปหลั่นล้าที่ไหนครับแต่สำหรับน้องๆหนูๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับชมแล้วก็อย่าลืมตามเราไปเที่ยวกันให้ได้นะครับ สนับสนุนโดยภัตตาคารเล่งหงพระราม2และสุขุมวิท62 ขิงผงสำเร็จรูปบ้านสมุนไพร ชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วง Baby Guide
หนูพาเที่ยว
กับพี่มะเหมี่ยวค่ะ
และน้องเอมี่น้องสาวที่นี่ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งเราสองคนนะคะจะพาไปอัปเดตกับสถานที่ท่องเที่ยวในฝันของเราน้องๆ หนูๆ ทั้งหลายละค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเอมมี่จะพาพี่มะเหมี่ยวและเพื่อนๆ มาเที่ยวที่ไหนคะ
วันนี้นะคะ เอมี่จะพาพี่มะเหมี่ยวและเพื่อนๆมาแปลงร่างเป็นแม่ครัวกันค่ะ
เป็นแม่ครัวเหรอ แล้วเราจะไปทำอะไรกันอ่ะ
เราจะไปเรียนทำขนมกันค่ะ
ทำขนมที่ไหนคะ
ที่ร้าน Little Baker by Little Sister ค่ะ
โอ้ยอย่างนี้ก็หมายถึงแบบสำหรับเด็กๆ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เด็กๆ ก็สามารถเรียนทำขนมเหมือนที่ผู้ใหญ่เขาเรียนได้เหรอแล้วทำแล้วกินได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อยากเห็นแล้วอะแต่ว่า เห็นบอกสำหรับเด็กๆ พี่มะเหมี่ยวเข้าได้ไหมอะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไงอะ
แต่ว่าหนูขออนุญาตคุณครูน้องน้อยไว้แล้วค่ะ เราเข้าไปกันเลยไหมคะ
จริงเหรอโอเคงั้นนำไปกันเลยไปกันเลย
ไปกันเลย
นี่ค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่น้องๆจะทำกันวันนี้นะคะบานาน่าเค้กนั่นเอง และนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดนะสำหรับเด็กๆ เยอะอยู่นะ แต่เดี๋ยวเราแอบเข้าไปก่อกวนน้องเอมี่ของเรากันดีกว่า มาเลย
เทน
เอมี่ นั่งด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ทำอะไรอยู่เอ่ย
มีตวงโยเกิร์ตเสร็จแล้วค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โยเกิร์ตค่ะ
อันนี้คือเพื่อนๆใช่ไหมคะ แล้ววันนี้เดี๋ยวหนูทำอะไรอ่ะ
ทำเค้กกล้วยหอมค่ะ
โอเค เป็นความสุขของเด็กๆอะนะคะ ได้มาทำแบบในช่วงแบบปิดเทอมหรือว่าแบบวันหยุดอะไรอย่างนี้เนาะ จะได้มีกิจกรรมทำ
แล้วก็ vanilla powder
ตอนนี้เอมี่ขอฟังอาจารย์สอนกัน
นะแล้วก็มีน้ำตาลทราย ก็ค่ะ แล้วก็มีกล้วยเดี๋ยววันนี้ได้บดกล้วยกันเนาะ แล้วก็มีเนยละลาย แล้วก็มีโยเกิร์ตนะคะ
วันนี้เอมี่และเพื่อนๆจะทำเค้กกล้วยหอมนะคะ อย่าลืมดูนะคะว่าหน้าตาจะสวยและอร่อยแค่ไหนค่ะ
ค่ะสำหรับคอนเซปต์ของที่นี่นะคะของโรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับแบบ แม่มาสอนลูกทำขนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นอกจากการสอนอย่างเดียวเนี่ยคือยังมีการแบบเขาเรียกว่าสอดแทรก ความรู้เข้าไปด้วย ค่อยๆ บอกเด็กๆ ตามทีละ step step นะ แล้วก็ค่อยๆ ช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้เขาแบบได้มีสมาธิแล้วก็ follow ไปทีละ step step ในการทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้แบบน้องๆจะได้มีสมาธิฝึกสมาธิ
ตีตีตี ไข่
แล้วก็ได้เข้าใจ
โอ้มันเป็นเม็ดเม็ดก้อนๆแล้วมันก็เป็นเหลวๆรู้สึกมันจะไม่ค่อยเข้ากันแล้วนะ
ได้เรียนรู้แล้วก็ยังแบบ ได้หัดทำขนมทำเวลาว่างให้เป็นประโยชน์อีกด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าผู้ปกครองคนไหนสนใจ ก็มาได้แน่นอน
รู้สึกว่าตอนนี้มันไม่ค่อยเข้ากันแล้วเพราะมันมีชิ้นๆกับเหลว
สนุกเด็กๆ จะได้เรียนรู้เยอะเลย แข่งกันเปล่าใครจะอร่อยกว่ากัน
ได้เลย อร่อยกว่าชัวร์
โอ้ มั่นใจซะด้วย
คุณผู้ชมคะนี่คือไข่นะคะเรากำลังจะออกลงไปนะคะ
นี่ของน้องสวยงามมาก
โอ้มีเปลือกลงไป
โอ้
นี่นะคะน้ำตาลที่ตวงเอาไว้นะคะ เดี๋ยวพอไข่เราตีไข่เสร็จเราจะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ตีพร้อมไข่ พี่มะเหมียวทำไมไม่ไปช่วยเขาเท
เอมี่ไม่ไปช่วยเขาเทอ่ะ
ช่วยแล้วเมื่อกี้
ไปสิ
ไม่มีคนไปแล้ว
เฮ้ย เนี่ยเพื่อนๆเขายังไปเลย
ไปแล้ว
ไปอ
ไปีแล้ว
กไปอีก
พี่มะเหมียวไม่เคยไปสักครั้ง
เนี่ยน้องอูค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ พี่มะเหมียวอู้มากกว่าอีก
โอ้น้องอูค่ะ
ไม่ใช่
เอมิต่อไปเราทำอะไรอะคะ
น่าจะอบ
น่าจะอบ
ไม่ค่อย
แต่ว่าเปิ้ล อบใช่ไหม
ไม่รู้
เทใส่พิมพ์สิ
ถูกต้อง พี่มะเหมียวแล้วถ้าเทอย่างนี้รวมกันแล้วจะแข่งกันได้ยังไง
ก็ไม่แข่งแล้วไง
อะไรก็ตอนนั้นยังพูดเลย
ทำด้วยกัน มันก็รวมกันหมดแล้วเดี๋ยวก็อร่อยไม่อร่อยก็ต้อง
ก็แข่งกับกลุ่ม
หอยแข่งกับกูนะ
พี่มะเหมียวรู้ไหมมันต้องอบกี่นาที
ไม่รู้เหมือนกัน เอมี่เรียนแล้วนี่ เอมี่น่าจะรู้รู้ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องถามคุณครูน้องหน่อย
ถามครูไหมหน่อยถามครูหน่อย
คุณครูคะ ฮอปเค้กกล้วยหอมนี่ต้องอบกี่นาทีคะ
5 นาที
นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่แล้วนี่คือเค้กกล้วยหอมของเรา อันนี้ไปอบใช่ไหมคะ
25 นาทีค่ะ
ให้คุณครู
เชิญค่ะ
แล้วก็เขียนใหม่
เขียน ว่า
ตอนนี้กำลังเขียนส่วนผสมค่ะ เดี๋ยวน้องๆก็จะได้เขียนผสมแล้วก็มีสมุดเป็นเหมือนแบบให้ระบายสีอะไรแล้วก็เก็บกลับบ้าน แบบเหมือนเขียนสูตร นี่ค่ะคุณผู้ชมก็คือผลงานเค้กกล้วยหอมของเรานั่นเองนะคะ ออกมาเป็นอย่างนี้น่ารักมากเลย แล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องให้เพื่อนๆช่วยชิมด้วยเนาะว่าคะแนนให้เขาให้คะแนนด้วยว่าผ่านหรือเปล่านะแล้ววันนี้เนี่ยนะคะเอมิพี่มะเหมียวสนุกมากเลย ที่ได้มาทำตรงนี้มาทำขนมกับน้องๆ และรวมถึงได้สูตรขนมด้วยได้ความรู้กลับบ้านด้วยนะคะ และได้ฝึกสมาธิด้วยเนาะได้หลายอย่างเลย วันนี้สนุกมากๆค่ะ
สนุกใช่ไหมล่ะคะ เอมี่ยังมีที่เที่ยวอีกมากมายที่พี่มะเหมี่ยวและเพื่อนๆยังไม่เคยมาค่ะ
อ๋อใช่แล้วล่ะค่ะ ยังไงคุณผู้ชมก็อย่าลืมติดตามชมเราสองคนให้ได้นะคะ ว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนทำอะไรยังไงกันกับช่วง Baby Guide
หนูพาเที่ยว
แล้ววันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปกินไปเที่ยว